เอาเดินไปดีๆ เดินไปดีๆ เดินไปค่ะ เออ พี่เขาเดินตามไปไป
เดี๋ยว ไอ้ดูเร็วๆ รีบขึ้นปีน
น้องยังเพิ่งหัดเดินเองพี่ปิ่นใจเย็นๆลูก อ้าวพี่เอ็นดูพี่มีนขึ้นไปเลย เดี๋ยวน้องก็ไปเจอกันข้างบนใช่ไหม โอ้ยปีนเป็นลิงเลยเว้ย
ดังแป๊บนึงกันนะแป๊บนึงพี่กันนะ พี่ขอทาง
เดี๋ยวเรียงคิวมาไม่ดันกันนะลูก ค่อยๆลงมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาเล่นบ้านผีสิงกันเล่นบ้านผีสิง เล่นบ้านผีสิงกัน บ้านผีสิงสุดหลอน เล่นมาเล่นบ้านกันเถอะบ้านผีสิงอ่ะโอ้ยบ้านผีสิงนี่ไงบ้านผีสิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยผีอยู่นู่น บ้านผีสิงเหรอ
ระวังระวังด้วยค่ะ วิ่งระวังกันด้วยค่ะ หนีหนีระวังกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวโดน
โอ้ยไม่เจ็บคอกันเหรอเด็กๆกรี๊ดกันเจ็บคอเหรือ เอาลงมาลงมาเออ ว้าว ใครเป็นซอมบี้ ไหนโอ้ยพี่ปินโดดตกใจ